สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ Trade setup นะครับที่ใช้ในการเทรดเมื่อวันที่ 25 นะครับมกราคมก็คือเป็นการใช้ QM Pattern นะครับใน High Time Frame นะครับคู่กับ Classic Divergence นะครับก็ตัวอย่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับตัวอย่างของกราฟชุดนี้นะครับเราเริ่มจากดู time frame 1 day ก่อนนะครับปกติเนี่ยคู่ AJ นะครับหรือว่าตัวที่ประกบ JPY เนี่ยจริงๆผมจะไม่ค่อยเทรดระบบกลับตัวนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันมักจะเป็นเทรนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปหาระบบเทรดกลับตัวหรือว่า trade setup กลับตัวในช่วง ในคู่เงินที่เป็นเทรนมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยได้เทรดนะครับแต่ว่าในกรณีคู่ AJ คู่นี้นะครับสังเกตใน time frame 1 day เนี่ยเป็น sideway นานมากนะครับน่าจะตั้งแต่กลางปี ที่แล้วนะครับกลางปี 2023 มานะครับมาถึงตรงนี้ก็สังเกตว่าส่วนมากนะครับน่าจะ 70-80% ของระยะเวลารวมนะครับมันเป็น sideway นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผมจะเอามาเทรดกลับตัวนะครับเป็นการเทรดเอาโบนัสเนาะทีนี้ต่อมานะครับเรารู้ว่า 1 day เป็น sideway ใช่ไหมครับแสดงว่าไม่มีทิศทางไหนได้เปรียบเราสามารถเทรดได้ 2 ฝั่งนะครับก็มาดู time frame 4 ชั่วโมงประกอบเลยนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเราเห็นไหมครับว่าช่วงที่เป็น sideway เนี่ยมันจะมี QM เกิดขึ้นเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ให้เป็น CHoCH นะครับคู่เงินที่เลือกเทรดสำคัญมากๆนะครับต่อการเลือกกลยุทธ์ตรงนี้เป็น CHoCH เนาะทีนี้ตรงนี้นะครับคือ QML ถูกไหมครับใน time frame 4 ชั่วโมงก็โน้ตไว้ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับขยายดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อรอสัญญาณ divergence อีกทีนะครับอันนี้ผมก็เปิดขึ้นมาเนาะเราดูที่ RSI นะครับแล้วก็รอให้ราคาลงมานะครับอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดผมเทรดช่วงวันที่ 25 26 นะครับ 2 วันตรงนี้ก็ประมาณวันที่ 24 แล้วเนาะราคาก็มีการย่อตัวลงมานะครับทีนี้เราก็เสริมอีกนิดนึงนะครับก็คือเป็นการใช้ round number บริเวณตรงนี้เนาะพอเริ่มเกิด divergence ก็ดู round number นะครับต่อมานะครับก็วางแผน setup การเทรดนะครับทีนี้คู่ AJ เนี่ยมันเป็นคู่เอเชียทั้ง2ใช่ไหมครับทีนี้ผมก็รอตลาดเอเชียเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2ทุ่มนะครับก็รอก่อนนะครับทีนี้เริ่มเกิด divergence แล้วนะครับ time frame 1 ชั่วโมงทีนี้ระบบ QM เนี่ยปกติเนี่ยถ้าการเทรดที่โครงสร้าง QML นะครับผมจะเทรดในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีข่าวนะครับไม่มีข่าวก็สามารถเทรดได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องรอเวลาตลาดเปิดด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มเนาะรออีกนิดนึงนะครับประมาณ 6-7 โมงเนาะผมก็ตั้งเข้าออเดอร์ประมาณนี้นะครับเข้าบริเวณในแถว round number อันนี้ก็เอเชียเปิดแล้วนะครับเราก็จะเริ่ม pending order เนาะหลังตลาดเปิดวันนั้นผมน่าจะเข้าประมาณนี้แล้วแถว round number นะครับ stop loss ก็วางหลัง round number ประมาณ 240 250 จุดนะครับ แล้วก็ TP ก็ขึ้นมาแถวๆนี้ ก็มา TP ที่ round number ถัดมานะครับ ก็เป็นการเทรดวาง TP ที่ไม่ไกลนะครับ1 round number มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ ก็เช็คแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2 RR นะครับ แต่ว่าวันนั้นผมตั้งเผื่อไปหน่อยเนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนี้ 2.2 2.3 RR นะครับ แล้วก็ปล่อยออเดอร์ run ไปนะครับ เนี่ยผมก็ run ออเดอร์ตั้งแต่เช้านะครับ ไปจนถึงประมาณช่วงเย็นของวันที่ 25 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4 ทุ่มประมาณ 22 นาฬิกานะครับ น่าจะมีข่าว แต่ว่าโอเค ก่อนที่อเมริกาจะเปิดเนี่ย เนื่องจากว่าราคาเนี่ยยังวิ่งไปได้ไม่มากเนาะ ก็วิ่งได้ประมาณ 1 RR นะครับ ทีเนี้ยตลาดอเมริกากำลังจะเปิด แล้วก็เป็นวันที่มีข่าวเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้ผมปิดออเดอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่ารอให้ข่าวเนี่ยออก แล้วก็ถ้าเกิดราคากดลงมาอีกรอบเนี่ย ผมก็จะเข้าอีก1ออเดอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่ผมปิดไปก่อนนะครับ ออเดอร์แรกน่าจะปิดไปได้แถวประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณ 1 RR เนาะ แล้วก็ออเดอร์ที่2นะครับ มันมีข่าวช่วงประมาณ 22 นาฬิกานะครับของวันที่ 25 ผมก็เข้าประมาณนี้ อันนี้ก็คือออเดอร์ที่2ครับประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถทำ profit ให้ได้ถึง 1% เนาะ ทีนี้พอมีข่าวนะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็น QM ซ้อน QM อีกทีหนึ่งถูกไหมครับแถวๆนี้ก็จะเป็น QML อีกเนาะ ผมก็ตั้งใจละ ถ้าเกิดว่าราคาดึงกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ reject กลับเนี่ย ผมก็จะ follow ตามนะครับ ก็ pending ไว้บริเวณตรงนี้เนาะ ทีนี้ประมาณ 4 ทุ่ม เดี๋ยวเรารอ 4 ทุ่มนะครับ ราคาก็จะเริ่มแกว่งแรงขึ้นเรื่อยๆช่วง 2 ทุ่ม อันเนี้ยราคากดลงมาเพราะว่ามีข่าวเนาะ ผมก็รอต่อนะครับ รอให้ราคาเนี่ยย่อมาถึงตำแหน่งที่เรา pending ไว้นะครับ ราคาก็แตะบริเวณตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นการเทรด QM ลูกที่เล็กลงอีกนะครับ แล้วก็รอ TP แต่ว่าราคาก็วิ่งค่อนข้างช้านะครับ ก็มา TP ในเช้าของวันที่ 26 นะครับ ก็อีกวันหนึ่งเนาะ ก็ประมาณตรงนี้ก็ปิดออเดอร์ไปนะครับ โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นพอร์ต master นะครับก็จะเป็นพอร์ตตัวหมื่นเหรียญเนาะที่ผมเก็บ 1% นะครับไป 4 รอบนะครับในช่วง 1 เดือนก็ได้ประมาณ 1% กว่านะครับ แล้วก็ถอน1%ถอนนะครับ 1% รอถอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1% รอบที่ 4 นะครับ ก็จะเท่ากับว่าเดือนนี้เราทำกำไรไปทั้งหมดประมาณ 4% นะครับ เทรดบ่อยไหมก็ไม่ได้บ่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เทรด AJ ไปนะครับ มี 0.3 ไม่ TP แล้วก็มาเข้าอีกออเดอร์นึงหลังข่าวนะครับ การเทรดกองทุนเนี่ยตกรถไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าไปปะทะข่าวนะครับ มันเสี่ยง slippage นะครับ หน้าที่เราคือรักษาพอร์ตนะครับ รักษาให้นานที่สุดเดี๋ยวกำไรมาเรื่อยๆเองนะครับในส่วนของพอร์ตเนี้ยก็จริงๆเนี่ยคู่หลักจะเป็น EU นะครับ ก็คือเป็นเอาไว้เทรด EU ระบบ Follow Trend นะครับ แต่ว่าปกติพอร์ตเนี้ยผมจะแบ่งกระสุนนะครับ อย่างน้อยก็คือ 1 นัดนะครับ ประมาณ 0.5% นะครับมากรณีที่เราได้ TP EU ไปแล้วนะครับแบบนี้ก็คืออาทิตย์ก่อนผมได้ TP EU ใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอร์ตมันว่างนะครับพอพอร์ตว่างปุ๊บเราก็จะแบ่งกระสุน1นัดนะครับมายิงพวกคู่ที่ประกบ JPY นะครับแต่ว่า setup นั้นจะต้องค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับผมก็จะยิง 1 นัด ถ้าเกิดเรา TP แล้วก็ได้โบนัสนะครับแต่ว่าถ้า stop loss ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการเสียนิดเดียวไปอันนี้ย้อนหลังนะผมก็เพิ่งเริ่มเทรดตั้งแต่วันที่ 29 ธันวานะครับได้มา 1 TP ทีนี้ช่วงต้นเดือนก็เราก็ยิง UJ ใช่ไหมครับ UJ มาเราก็ยิงไป 1 นัดนะครับบังเอิญว่ามัน TP พอดีก็เลยได้กำไรก็สั่งถอนนะครับทีนี้พอมาช่วงปลายเดือนเนี่ยระบบ follow trend ของ EU เรามาพอดีใช่ไหมครับแล้วก็เทรดไปนะครับก็ได้ TP อีกนะครับทีนี้พอพอร์ตว่างก็หาออเดอร์ยิงนะครับยิงเอาโบนัสอีกก็ได้มาอีก 1 TP นะครับก็จะสังเกตว่าการทำกำไรเดือนละ 4% นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความเสี่ยงเยอะนะครับไม่ต้องเทรดเยอะแต่ว่าขอให้เราเทรดตามแผนไปนะครับมี setup ที่เป็นโบนัสมาก็แบ่งมายิงนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกำไรเพิ่มได้นะครับในแต่ละเดือนเนาะในส่วนตรงนี้ก็มี win rate ประมาณ 58% เนาะที่ผมใช้เฉลี่ยก็ประมาณ 2 กว่าๆนะครับตั้งแต่ 2.2 ไปจนถึง 2.5 โดยประมาณนะครับทำให้มี win rate ที่ค่อนข้างดีหน่อยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ